มาเบิ่งอันน่ะวัฒนธรรมของลาวเฮาเนาะนี่เนาะเบิ่งนี่เบิ่งดูเพิ่นใส่เบิ่งใส่สิ้นใส่นั่นงามงามอันนี้วัฒนธรรมของลาวเฮานะยังบ่ได้ลืม <laughs> แน่เห็นบ่งามหลายงามหลายเออให้ให้เห็นสุดนะ <laughs> งามเนาะอ่ะเนี่ยคนส่วนหลายก็จะใส่สิ้นออกมานี่นะใช่อ่าอืมนะแต่ละคนก็มามาแล้วก็บูชาเอาเนาะเอาในกระทงนี่ใครอยากได้ก็บูชาเอาอ่าเสร็จละเอ้ยเด็กน้อยผู้ใหญ่เนาะลูกลูกหลานก็พากันมาพ่อแม่ก็จะพามาสิละนี่ก็งามอ่ะถ้าใครอยากมาเนาะปีหน้าสิซะเนาะปีนี้ก็สิว่าอยากทราบไปแล้วซะเนาะใครอยากมาปีหน้าก็มาได้เนาะเนาะวัดเฮานี่เฮ็ดทุกปีก็จะเฮ็ดทุกปีอืมจะน้อยเนาะแฮงสิงามกว่านี้พอเพิ่นปล่อยกระทงมาได้แฮงสิงามนี่นั่นน่ะเห็นบ่อ่าเบิ่งเด้อสิละอ่าแบบลอยเรือไฟแบบลอยเรือไฟบ้านเฮาเลยเนาะในรูปนี่เบิ่งเนาะบ่นี้เนาะไผก็จะถ่ายรูปนั้นเพราะมันงามเนาะเบิ่งเด้อนี่บางคนถ่ายรูปนี่เต็มนี่บ่น่ะเบิ่งเด้อโอ้ยนั่นผู้ใดมือกล้องเนาะป้าทำไผก็มือกล้องหมดเดี๋ยวนี้นะนั่นอ่างามแน่บอกคนก็มาหลายคนก็มาหลายเนาะก็คึกคักได้บัดนี้เนาะก็ก็พอสมควรซั่นซะเนาะอ่าวัดเราก็แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นก็มีบุญงานใหญ่อยู่อ่าพระแจ้งก็ก็
ตกน้ำสบายแต่ว่านี่
ฮะน่ะมือกล้องนี่น่ะมือกล้องอาชีพนี่ไวเด้อเนี่ย
หนึ่งสอง
<laughs>
ให้มันหัวหน้าหนึ่งสอง
น่ะ เห็นบ่ เด้อ
สาม
อ่า
งามแหละงามแหละ
อันนี้เนาะปีก็บ่ได้มาในหลายปีแล้วเนาะเทื่อทำอิฐทางนี้มาในก็สองพันเก้าเนาะเดี๋ยวนี้ก็สองพันปลาทสามสี่สสี่ละ <laughs> หลายงามอาเบิ่งนี่เรือไฟเฮานี่เนาะงามนี่อู้บางคนเนี่ยนะอยากให้อยากให้บางคนเนาะคนเฮาก็หลาย ก่อนอื่นเนี่ยคนเฮาก็หลาย แต่ว่าภูมิใจเนาะภูมิใจกับบรรดาเด็กน้อยบ้านเฮาผู้คนลาวเฮาบ่ว่าแต่เด็กน้อยแล้วเนาะวัฒนธรรมเฮายังบ่ลืมเนาะเบิ่งนี่ผู้ใดก็ใส่ใส่เครื่องใส่สิ้นใส่นั่นสุดนะแบบบ้านเฮาสิล่ะมันงามสิล่ะเขาวัดเขาวาเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังสิเริ่มอ่าเวียนเทียนนี่เนาะบัดนี้เนาะนะอ่าเห็นบ่ครูบาเพิ่นก็เตรียมละ ครูบาเพิ่นเตรียมแล้วจังได๋ก็พอดีอ่าจังได๋เพิ่นก็เวียนเทียนอ้อมวัดนิดนึงแล้วก็เฮาก็มาล่องเรือไฟมาเบิ่งบรรยากาศนำกันจักหน่อยคึกคืนดีคึกคืนดีเพิ่นนะว้ามาเบิ่งเด้อครูบาเพิ่นก็เตรียมแล้วนี่ครูบาเพิ่นก็เตรียมแล้วเนาะเบิ่งเด้องามหลายงามหลายนะนะครูบาเพิ่นก็เตรียมเนาะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เตรียมหมดละนั่นนะเพิ่นก็สิออกเนาะกรรมการเฮาก็มีเออเพิ่นก็ออกไปละเพิ่นก็ออกเพิ่นเพิ่นก็สิตามหน้าเนาะตามคนเฮาเนาะเบิ่งกันอ่าคึกคืนดีคึกคืนดี
พร้อมเดียวกันนี้ก็ได้มี
วันนี้เฮา มาเบิ่งดูว่าคนเฮาหลายบ่ปานใดเนาะเบิ่งดู
ผู้ประจำวันเรา
ก็หลายอยู่ครับ
ลูกหลาน
คนเฮาก็หลายเนาะต่างคนต่างถือกระทงของไผของมันอ่ะมันงามหลายงามหลาย
เรียบร้อยแล้ว
งามหลาย
ขอเชิญคณะขอ
อ่า Hello สบายดีสบายดีสบายดีไหมอ่ะ
โอ้ยสบายดี
สบายดี
ยังบ่ไปถ่ายเอากรรมการเขาเจ้าได้
โดยถ่ายแล้วเทื่อหนึ่งละอ่าเทื่อหนึ่งอ่าอ่า
ต่อไป
อ่าเพิ่นก็สิเริ่มพิธีได้อบัดนี้เนาะเริ่มพิธีแล้วเพิ่นสิไปทางใดก่อนเท่านี้โอ้เพิ่นสิมาทางนี้ก่อนอ่าเพิ่นสิมาทางนี้ก่อนเนาะเพิ่นเริ่มแล้วนี่เพิ่นเริ่มละเอ้เพิ่นเริ่มแล้วเนาะอ่านะอ่าสบายดีสบายดีกันเลยสบายดีมาละเรียบร้อยเพิ่นไปแล้ววันนี้เพิ่นสิออกก่อนเนี่ยอ่ามาเบิ่งบรรยากาศนำกัน
พร้อมเดียวกันนี้คณะขอประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเติมนะเด้อ
อ่าเบิ่งเนาะเพิ่นอ่า
เอ่อแต่ว่าการเวียนเทียนนี้จะได้ยาอ้อมสินแล้วก็ได้เด้ออ้อมสินก็ได้เอ่อเพราะว่าญาติท่านบอกว่าเอาอ้อมสินบ่อ้อมมนุษย์อันมาว่าก็ถามไอ้อ่า
โอ้เพิ่นสิย่างอ้อมสิน
อ่าขอเชิญ
น่ะอันนี้คณะกรรมการเพิ่นเนาะประธานเพิ่นเอ้มาแล้วเด้ประธานเพิ่นน่ะ
ท่านประธาน
เออเพิ่นยังเพิ่นยังสิถ่ายรูปอีกเนาะอ่ายังบ่ทันนั้นเดี๋ยวเพิ่นสิถ่ายรูปแต่ว่าสิสิให้เบิ่งสิให้เบิ่งบรรยากาศเป็นจังไดเบิ่งซิเบิ่งเนาะหลายอยู่ซั่นเนาะเนาะเด้
ขอเชิญมือกล้องก็ได้ขอเชิญมือกล้อง
เนาะ
อีกทีหนึ่งก็ได้
น่ะ อันนี้ก็กำลังอ่าเตรียมตัวเนาะบ่ว่ามือกลองบ่ว่าไผสบายดีไหมสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
ต้องเตรียมตัวเนาะเบิ่งนะคนเฮาก็หลายสิพาย่างให้เบิ่งเนาะว่าคนหลายเบิ่งเนาะเบิ่งนะสบายดีสบายดีสบายดี <laughs> คึกคืนดีคึกคืนดีอ่าอ่าเพิ่นสิย่างอ้อมเนาะเพิ่นว่า
ที่เคารพรักแท้
เอ่อเพิ่นสิย่างอ้อมไปแล้วก็ยังบ่เข้าใจเทื่อแต่ว่าเบิ่งไปนำกันซิล่ะ
รูปภาพ ธาตุหลวงเป็นอย่างจังค่อยเอารูปพระธาตุหลวงใส่ภายในปีนี้ขอแจ้งให้บรรดาท่านผู้มีเกียรติลูกหลานได้รับทราบว่าโดยเฉพาะแล้วยาทานหลวงอ้วนหลวงเล็กนี้
ยิ้มได้ยิ้มได้ <laughs> สบายดีสบายดีสิอ่าขอไปทางนี้หน่อยหนึง
เจ้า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 
<laughs> Hey Joseph,
Oh, hi, how are you?
how are you? Pick a nice color.
Yeah.
Uh, you, that's a candle one. You can have a candle one,
Oh, yeah.
which is, or you can have that one.
You want the candle one or the
Yeah,
the regular one?
E- either one. Or you can have both. <laughs> You can light the candle as well.
I think I'll do this one. Wait,
Yeah, yeah, you, yeah.
the cat with the.
I'll probably just take both if you want to. Yeah,
Oh, okay.
ดังนั้นเพื่อรักษาไว้ซึ่ง
yeah.
ฮีต
And then we're gonna
ฮีต
and we're gonna do the parade. Yeah,
ฮีตเก่าของใจประเพณีมาแต่โบราณกาลนั้นหลายยังคงสืบต่อไป
yeah.
พอวาระการต่างๆนี้
Erickson ลูกมาละไปลูก
หลายสิ่งศตวรรษ
มาแล้วมาแล้ว
มาละเออ
ผ่านมาแล้วเขาไปตกอยู่ประเทศใดก็ยาแต่มันยังมีความสำคัญว่านี่คือฮีตของประเพณีของเราเรา
เบิ่งดูนี่นะ ใครโทรมา โอวาติกีกโทรมา
เอาต่อไปนี้กาขออาราธนานิมนต์ยะทานพร้อมคณะสงฆ์โดยออกขบวนนำ
บ่ได้มีไฟในนี่เนาะบ่นี้บนวัดเฮาก็สิมีไฟในนี่ก็สิแจ้งขึ้นขึ้นหน่อยหนึงอ่ะปีนมาเบิ่งนำกันเอาจึงเห็นมันมันย่างเข้าไปใส่ละคนเข้าไปใส่ละบ่นี้อ่ะเสียคนละคนเอาไปใส่ละบ่นี้นะ คนเอาไปใส่ละหาคนเรากันอ่าคนเอาหายคนเอาหายอ่ะคนเอาหายแล้วเนาะ เอาสิซะคนเอาหายแล้วก็ถ่ายว่าทุกคนทุกคนสิล่ะ สบายดีเบิ่งดูสบายดีสบายดีสิลัดตัดหน้ามาทางในหน่อยหนึงก่อนอ่าสิล่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเบิ่งวิธีการเวียนเทียนเนาะแน่อ่าฮะลอยกระทงน่ะอ่าอยู่มุมนี้มันมีไฟในนิดนึงก็สิสิได้ภาพดีได้หน่อยหนึงเนาะอ่าอ่านี่ก็สิอ่าจนให้หมดทุกผู้ทุกคนที่ว่ากายไปก่อนแล้วเฮาจึงอ่าย่างไปลัดทางหน้าพุ่นว่าซี่ซะเนาะแน่พอบ่ได้มันมีไฟก็พอดีงามจึงได้ถ่ายได้หมดทุกผู้ทุกคนไปบ่ได้เฮาไปเบิ่งทางหน้าเพิ่นไปลัดทางหน้าเพิ่นบ่นี้นะ
好好
อ่า
ครับ
เพิ่นอ่าเพิ่นออมซิมด้วยนะเพิ่นว่าอย่า ว่าจังน้อยกันเพราะว่าเพิ่นออมสินนี่มันก็จักมืดนิดนึงเนาะทางนี้บ่มีไฟแต่โอเคบ่เป็นหยังเห็นคือสิเห็นอยู่นิดนึงเนาะเพราะว่าทางนี้มันมืดฮะบ่เป็นหยังมาแล้วบัดนี้เพิ่นได้ครบสามรอบแล้วเนาะครูบาเพิ่นก็มาแล้วนี่นี่เบิ่งดูนี่นี่โอเคแต่มีไฟเห็นหมดอยู่มึงนะสาธุนะนะ
อ่าท่านเป็น
อ่าวันนี้เพิ่นก็สิอ่าลองแล้วเด้อบัดนี้เนาะอืมอ่า <laughs> สบายดีอ้าวสบายดีก็ได้สบายดีสบายดี
สบายสบาย
โดยโดยโดย
นี่มันยังแมน
แม่
เจ็บเจ็บอ่ะ
แม่เนาะเนาะ <laughs> อ้ายเออเนาะฮะฮะหายไปใส่เราซอกหายอยู่
เอ้า ย่าง
<laughs> คนหลายอาตายนึกว่าเป็นไผ่
ย่างนำอา ย่านอา ย่านอาลม
เอ้ยสบายดีเป็นจังได
อา Yeah, โอเค
อ่าเบิ่งดูลูกก็เป็นบ่าวบ่ล่ะฟ้าเถอะ
ใหญ่หมด
อ่ามาแล้วก็สิละในสามแม่ลูกอีละ
เนี่ยมาเมิด
ว่ามาหมดอ่ะไอ้มีแบบเราอยู่ไส
ไอมีก็มาวะ โอ้
ก็บ่เห็นเราเถอะแม่นเหรอ
โอ้
อืมอ่า
มาพี่
อ่าเพิ่นกำลังน่ะเจ้าสิไปวางอยู่ไสมาวางทางพี่ล่ะ
เพิ่นยังสูดอยู่
เออบ่เป็นหยังแล้วก็ไปนั่นไปเข้าไปในพุ่นล่ะว่าข้ามไปทางพุ่นก็ได้มันหลายบ่อนอยู่เข้าไปในพี่นายไปนะจะบอกให้เข้าไปในพี่โหลดเด้อขอทางเด้อ <laughs> อ่าแน่นี่เออนี่อ่าเพิ่นก็กำลังสิเตรียมกรรมการเพิ่นแน่เนาะครูบาครูบากิ่งเพิ่นก็สิครูบากิ่ง <laughs> เออกำลังงาม
เห็นใน Facebook โอ้ยเห็นใน Facebook จะมัน
กำลังงาม
your mom's so beautiful.
<laughs> เบิ่งเด้อนะ
ต่อ
เบิ่งบรรยากาศของเรานี่เนาะกำลังสิลอยขึ้นไปนี่
ให้ลูกหลาน